ข้อ 43 เขาต้องการหาจำนวนแบบของ A B C D E F โดยที่แต่ละตัวมีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 9 แล้วก็สอดคล้องกับเงื่อนไขพวกนี้นะ ก็จะเห็นว่าเงื่อนไขแรกเนี่ยเกี่ยวข้องกับ A กับ B แล้วเงื่อนไขที่เหลือเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ C D E F นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะแบ่งงานเป็น 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือหาจำนวนแบบของ A กับ B แล้วขั้นที่ 2 ก็หาจำนวนแบบของ C D E F แล้วเอาจำนวนแบบของ 2 ขั้นตอนนี้มาคูณกันก็จะได้คำตอบนะ ก็เริ่มจากขั้นแรกหา A กับ B ก็เนื่องจาก A กับ B เนี่ยมันมีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 9 แล้วก็จะต้องบวกกันได้ 14 ก็ถ้าเขียนนับเนี่ยก็จะได้ 5 แบบนะ ถัดมาขั้นที่ 2 หา C D E F ก็เนื่องจากผลลบพวกนี้มันจะต้องมากกว่า 0 นะ ก็แสดงว่า E ต้องมากกว่า F D ต้องมากกว่า E แล้วก็ C ต้องมากกว่า D นะ ก็เราจะได้เลยว่า F เนี่ยจะต้องน้อยที่สุด แล้ว E รองลงมา D รองลงมา แล้วก็ C เนี่ยจะมากที่สุดนะ ก็ F ต้องน้อยที่สุด เราก็จะเริ่มจาก F เป็น 1 ก่อน แล้วเนื่องจาก E มันต้องมากกว่า F เราก็จะเริ่มไล่จาก E เท่ากับ 2 นะ แล้วจากข้อมูลตรงนี้เราจะได้ว่าผลลบของแต่ละคู่เนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นคู่นี้เนี่ยจะเห็นว่า E มันจะมากขึ้นมาจาก F เท่ากับ 1 นะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 ก็ถ้าเพิ่มขึ้น 2 ก็จะได้ d เท่ากับ 4 นะ แล้วคู่นี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 ก็ถ้าเพิ่มขึ้น 3 ก็จะได้ 4 เป็น 7 ถ้าเพิ่มขึ้น 4 ก็จะได้ 4 เป็น 8 ถ้าเพิ่มขึ้น 5 ก็จะได้ 4 เป็น 9 นะ ก็ 9 เนี่ยมันมากที่สุดละ ก็หมดแค่นี้นะ ก็ย้อนกลับขึ้นมาที่ตัวนี้ ถ้าตัวนี้เพิ่มขึ้นไป 3 ก็จะได้ d เท่ากับ 5 แล้วตัวนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นมากกว่า 3 ก็ถ้าเพิ่มขึ้น 4 ก็จะได้ 4 เป็น 9 นะ ก็ 9 เนี่ยมากที่สุดละ ก็หมดแค่นี้นะ ก็ย้อนกลับมาที่ตัวนี้ ถ้าตัวนี้เพิ่มขึ้นมา 2 ก็จะได้ e เท่ากับ 3 แล้วตัวนี้ต้องเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 ก็ถ้าเพิ่มขึ้น 3 ก็จะได้ d เท่ากับ 6 นะ แล้วตัวนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นมากกว่า 3 ก็ถ้าเพิ่มขึ้น 4 ก็จะได้ 4 เท่ากับ 10 แต่ว่า 10 เนี่ยมันเกิน 9 นะ ก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกรณีที่ f เป็น 1 ก็หมดแค่นี้นะ ถัดมากรณีที่ f เป็น 2 ก็คู่นี้ต้องเพิ่มอย่างน้อย 1 คู่นี้ต้องเพิ่มอย่างน้อย 2 คู่นี้ต้องเพิ่มอย่างน้อย 3 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วถ้าคู่นี้เพิ่มขึ้น 4 ก็จะได้ 4 เป็น 9 ก็จะหมดแค่นี้นะ ก็ย้อนกลับมาที่ตัวนี้ ถ้าเกิดคู่นี้เพิ่มขึ้น 3 ก็จะได้ d เป็น 6 แล้วคู่นี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นมากกว่า 3 ก็ถ้าเพิ่มขึ้น 4 เนี่ย c มันจะเป็น 10 ก็จะเกิน 9 ใช้ไม่ได้นะ ก็ย้อนกลับมาที่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะลงมาไม่ได้แล้วนะ เพราะขนาด f เป็น 1 ลงมามันยังไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นกรณีที่ f เป็น 2 ก็หมดแค่นี้นะ ถัดมากรณีที่ f เป็น 3 ก็คู่นี้ต้องเพิ่มอย่างน้อย 1 คู่นี้ต้องเพิ่มอย่างน้อย 2 คู่นี้ต้องเพิ่มอย่างน้อย 3 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็เนื่องจาก 9 เนี่ยมันมากสุดละ เพราะฉะนั้นกรณีที่ f เป็น 3 ก็จะมีแค่นี้นะ ก็มานับจำนวนแบบกัน ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 จะมีทั้งหมด 7 แบบนะ ก็จะได้ขั้นตอนที่2เนี่ยเลือกได้ 7 แบบ เพราะฉะนั้นจำนวนแบบทั้งหมดก็เอา 5 มาคูณกับ 7 ก็จะได้ 35 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 35 นั่นเอง